ช่วงล่างขับแล้วแปลกๆ เครื่องยนต์ไม่ค่อยสมบูรณ์ วิ่งแล้วเนี่ยเสียงลมเข้าทางกระจกด้านหน้า กระจกมองข้างปรับไม่ได้ ภายในทรุดโทรมไปตามกาลและเวลา เอ้าเสาด้านหลังมีรอยน้ำรั่วด้วย มาเดี๋ยวมาเก็บให้ดู สวัสดีครับ กลับมาพบกับการส่งการบ้านนะฮะงานปั้นรถและวันนี้โอ้เป็นหนึ่งในรถในฝันของหลาย ๆ ท่านนะฮะกับ BMW E46 ครับและคันนี้ท่านเจ้าของรถเขาเป็นหนึ่งนะฮะในรถที่คาใจตอนสมัยวัยรุ่น พอวันนี้มีโอกาสก็เลยจับจองมาเป็นเจ้าของและส่งมาใช้บริการปั้นของผมคันนี้นะเบื้องต้นเนี่ยสภาพเรียกว่าภายนอกเนี่ยพอรับได้ มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ได้หนักมากเรียกว่ารอยครูดอ่ะไม่ค่อยมี แต่ที่หนักเนี่ยจะเป็นภายในที่ว่าทรุดโทรมตามสภาพ รวมถึงตัวเครื่องยนต์นะฮะสมรรถนะการขับขี่นั้นตกลงไปค่อนข้างเยอะ ช่วงล่างเนี่ยมีเสียงดังก็อยากจะมาเก็บให้มันเรียบร้อยขับไปได้อย่างสบายใจ เบื้องต้นก็นำเข้าไปตรวจเช็คที่ อาร์ อาร์ รถลันเนอร์ลาดพร้าว แปดสิบ ให้ช่างตรวจทั้งระบบนะฮะเครื่องเกียร์ช่วงล่างและระบบไฟ ไง
โอ้โห
เป็นไงพี่ โอ้โหเลยเหรอ
อ้วน
ว่าไงพี่อ้วนบอกไม่เป็นไร
ฝาหลัง
ฝาหลังด้วย อ๋อใช่พี่อ้วนบอกฝาหลังด้วย
ใช่นั่นไงครับ
อ่า
นี่ไง
เบื้องต้นก็ตามคาดครับมีอาการรั่วซึมซึ่งเป็นปกติของรถอายุเยอะ ซึ่งอาการรั่วซึมพวกนี้เนี่ยสามารถซ่อมได้จากในรถหมายความว่าเครื่องอยู่ในรถแล้วก็สามารถมุดจากข้างใต้ทำจากข้างบนพอแก้ไขอาการได้บ้าง ก็เบื้องต้นนะฮะเรียกว่าพยายามจะเก็บรั่วซึมรอบตัวเครื่องเช็คระบบน้ำเช็คพัดลมน้ำเช็คทุกๆอย่างเท่าที่ทำได้ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบซ่อมรถสไตล์ศาสตร์คืออะไรทำได้ทำแล้วก็มักจะชอบโดยเฉพาะ บี เอ็ม นะครับยกเครื่องออกมาสวิตทั้งตัวแล้วก็วางลงไปใหม่ แต่เรื่องคันนี้เนี่ยปัจจุบันราคาตัวรถเนี่ยไม่ได้แพงมาก แม้จะเป็นรถที่เติมเต็มความฝันนั้น แต่ผมพยายามจะเรียกว่าบริหารจัดการงบประมาณของท่านเจ้าของรถมาให้ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยเบื้องต้นพยายามไม่ยกเครื่องก่อนเอ่อค่าทรงค่าซ่อมเนี่ยมันจะได้ไม่ได้หนักมาก แต่ว่าเก่าก็จะได้กะจะซอฟต์ๆเบาๆกลัวลูกค้าตกใจ
ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วไง
ไม่ได้ดังใจ
ไม่ได้ดั่งใจ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีนะน็อตน็อตไอ้นะน็อต
ฝาตาตาน้ำ
น็อตตาน้ำหลังเครื่อง
ฝาเครื่อง
อ่า เดี๋ยวชี้ดูชี้ดูชี้ดู นี่ อยู่ตรงนี้แถวๆนี้ ทำไมนะขาดที่เป็นก่อนใช่ไหม
ขาดไปขาดคามือเลยครับ
อ่า คือแต่ว่ามันไม่ให้เราขันขาดนะคือมันก่อน
มันสนิมมันขึ้นสนิมแบบ
คือแต่หนีแล้วพอเราขันย้ำนิดนึงก็เรียบร้อย
ร้อยสองตัวด้วยไม่ใช่ตัวเดียว
ของตัวเลยเหรอ
ใช่มีหมดสี่ตัว
ก็เลยฮะ จะต้องยกเครื่องฮะ จากตอนแรกจะซอฟต์ๆไม่ยก ยกจนได้ แต่ก็ดีฮะ เพราะว่าจะได้ ตรวจสอบรอบเครื่องได้อย่างถี่ถ้วนนะครับ พอยกออกมาปุ๊บเนี่ยสูตรสำเร็จแล้วครับ เปิดเครื่องทั้งทีนะฮะ เปลี่ยนรางโซ่ตัวบนรางโซ่ตัวล่างโช้คอัพโซ่ ไล่ยางตีนวาล์วไล่วาล์วระบายไอน้ำมัน เปลี่ยนซีลไอดี เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงหน้า เปลี่ยนซีลเกียร์หน้า ยางฝาวาล์วยางรองสกรูฝาวาล์วซีลฐานกรองซีลคันเกียร์เรียกว่าไล่เปลี่ยนซีล ยกชุดในส่วนของระบบน้ำท่อน้ำรอบเครื่องนั้น ก็เรียกว่ายกชุดเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคอน้ำข้างเครื่องท่อน้ำเข้าฮีตเตอร์ท่อน้ำเข้ากระปุกพักน้ำท่อน้ำล่างท่อน้ำสามทางข้อต่อแผงกีตาร์แผงกีตาร์รวมถึง O-ring ต่างๆ
หัวเทียนเปลี่ยน
หัวเทียนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ออย ออยเครื่องเฮ้ยรุ่นนี้ตัวเล็กเนอะ
ใช่ครับ
อ๋อน้ำมันเครื่อง
ซี
ไอ
ซีลหลังเครื่อง
ซีลแข้งอ่ะซีลหลังเครื่อง
ครับ
ใต้กรองน้ำมันเครื่อง
ใส่กล่องน้ำมันเครื่อง
นี่ตาน้ำป่ะ
มีวาล์วน้ำ
อ่าวาล์วน้ำ
ตัวดันสายพาน
ตัวดันสายพานแล้วมีลูกรอกตัวตามป่ะไม่มี
นี่ มีครับมีมีนี่นี่นี่
อันนี้
นี่อยู่คู่กันอยู่นี่อ่า
ลูกรอกตัวตามอ่ะตัวดัน
อ่า ตัวดันโซ่คู่กันอยู่นี่
อ่าอันนี้ท่อท่อท่อน้ำตัวงอ
ตัวดันโซ่ก็เปลี่ยน มีซีลซีลเกียร์
สายพานเปลี่ยน ซีลเกียร์
ซีลไอ
ไอ้ไอ้อะไรวะกองอ่าง
กองกองเกียร์กอง
กองเกียร์ไอ้แรกชิ้นนี้อะไรพี่
เนี่ยเนี่ยตัวปัญหาที่ยกเครื่องลงเนี่ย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 
อ๋อไอ้ตัวนี้ยกเครื่องตัวนี้เลยที่มันรูด
เนี่ยตัวนี้เลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยน็อตกี่ตัวสี่สี่ตัวเนี่ย
อ๋อ
สี่ตัวเลยครับ อ่าอ่าขาด
ขาดเลยต้องยกเครื่องลง
ขาด ใช่
ชิ้นแค่นี้เอง
ที่เนื้อที่เนื้อที่มันมีอยู่แค่นี้เองงั้น
ขาดไม่ได้เลย
ที่ที่มือ มือแบนๆล้วงเข้าไปอ่ะ
<laughs> ก็เลยยกเครื่องเลย
ใช่
สมใจอยากเลย
ใช่
<laughs>
พอนำข้างเครื่อง
แล้วข้างเครื่อง
อันนี้ก็เรียกไอ้กีตาร์
เออไอ้นี่อะไรพี่
กระป๋องพักน้ำเนี่ยอยู่คู่กับกับนี่ครับ
อยู่อย่างนี้อ่ะ
อ่า
อ๋อมันก็ก่อนฝึกไปเครื่อง
ใช่ อ่างเกียร์
แบนหมดแล้วนะอ่างเครื่องอ่างเกียร์
อ่า กองเบนซินนี่กองเบนซิน
อ่างกอเบนซิน
นี่กูเดตอยู่ในนี้
เสื้อเบาน้ำเปลี่ยนไปเขาพวกซ่อนต่างๆเขาจะต่างๆก็ไล่เปลี่ยนไป
ฝาปิดตาน้ำหลังเครื่องซีลฐานกรองซีลคันเกียร์กระปุกพักน้ำโอ้โหเรียกว่าชุดใหญ่รวมไปถึงถอดหัวฉีดทั้งหกหัวออกมาเช็คล้างทำความสะอาดเรียกว่าสวิตไปให้มันจบๆในส่วนของตัวเครื่องจากนั้นเนี่ยเปลี่ยนยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์วางเครื่องกลับลงไปรีเซ็ตของเหลวใหม่ทั้งระบบเอาจริงๆนะฮะเครื่องตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดบกพร่องที่แบบใหญ่หลวงมากนักส่วนมากก็จะเป็นเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานคันนี้ก็เช่นเดียวกันซีลยางประเก็นต่างๆมีการรั่วซึมตามอายุเนี่ยแม้ตลอดทางเจ้าของคนก่อนๆนั้นจะมีซ่อมบำรุงมาบ้างแต่หลังๆเนี่ยเป็นปกติฮะพอรถอายุเยอะๆมูลค่าตัวรถในตลาดนั้นไม่ได้สูงมากมายนักเจ้าของคนเก่าๆอาจจะท้อถอยหรืออาจจะไม่ได้อยากจะซ่อมบำรุงอะไรที่เขาแพงมากก็เรียกว่าซ่อมเก็บในจุดที่จำเป็นให้รถมันใช้งานได้แต่สุดท้ายเนี่ยพอมันสะสมทับถมหลายๆอย่างเนี่ยตัวรถจะเกิดอาการบกพร่องซ้ำซ้อนและนั่นก็คือจุดประสงค์ที่ท่านเจ้าของรถเอามาให้ผมปั้นให้นั่นแหละครับทั้งหมดเนี้ยทำไปแค่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองสภาพหนักๆหรือเยอะๆยับๆขนาดนี้จบแสนเดียวผมถือว่ารับได้นะ ในส่วนของช่วงล่างฮะยกตรวจสอบดูแล้วก็เป็นไปตามคาด ตัวเครื่องขนาดนั้นช่วงล่างหายห่วง
ยกทุกชิ้น
ไล่มาตั้งแต่ปีกนกล่าง ลูกหมากกันโคลง บูทตัวตามโช้คอัพหน้ายางกันฝุ่นกันกระแทกโช้คอัพหลัง บูทปีกนกหลัง บูทดุมล้อหลัง คันชักนอก คันชักในยางกันโคลงเรียกว่าโดนทั้งหมดยังไม่เว้นแม้แต่ชุด rack ที่ rack เริ่มมีปัญหานะครับ rack พวงมาลัยนะ ซึ่งตัว rack เนี่ยมันจะมี option หลายทางนะฮะของเบิกใหม่เนี่ยไม่ต้องคุย ทั้งแพงและหาของไม่ได้ มันจะมีแบบหามือสองมาใส่ หรือเอาของเก่าไปเปลี่ยนชุดซ่อมเอา ซึ่งอันนี้เราเลือกในการใช้ชุดซ่อม rack ไป เจ็ดพันห้าร้อย บาท เปลี่ยนยางกันฝุ่น rack เสร็จก็อัดเพลาทีนี้ชุดควบคุมบังคับเลี้ยวต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็มาต่อกันที่ชุดส่งกำลังไปยังเฟืองท้ายก็คือเปลี่ยนพวกยอยยางเพลากลางหน้าตุ๊กตาเพลากลาง ซึ่งพวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ยางที่จะช่วยซับแรงกระแทก ใช้ไปนานๆจะมีอาการร้าวอาการฉีกขาดได้แล้วก็มีอาการหลวม อันนี้เนี่ยรถใครอายุสัก หกถึงเจ็ด ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะตรวจสอบ ถ้าเกิดเริ่มมีรอยร้าวแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าพวกนี้ราคาไม่แพงฮะ สองถึงสามพัน บาท
กันชักกันส่ง
การส่งไปแล้วคู่หนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง ยางเบ้าโชกหลัง
จากเบ้าชกหลัง ไอ้นี่บูปีกนก
ปีกนกหลัง
ตุ๊กตาเผากลาง
ใช่ย้อนวัยมาอีกได้สิบกว่าปี
นี่ เยอะๆครบๆกันไป ไม่เยอะดิ <laughs> อย่าได้ดูโอ้โหเดี๋ยวกันนะลืมชิ้นใหญ่เลยนี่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 
นี่ปีกนก
ปีกนก
จากนั้นก็มาไล่กันที่ระบบหยุดรถ โดยจานเบรกหน้านั้นเช็คแล้วยังหนาไม่ตกสเปคก็เจียปรับหน้าจานใหม่เปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนสายไฟเตือนเบรกจานเบรกหลังบางเกินไปแล้วก็เปลี่ยนจานเบรกใหม่ใส่ผ้าเบรกแล้วก็สายไฟเตือนเบรกเหมือนเคยครับและอันนี้เนี่ยจะมีล้ออยู่ล้อหนึ่งที่น็อตล้อปีนเกลียวก็จัดการเปลี่ยนน็อตล้อใหม่ทั้งสี่ตัวเบ็ดเสร็จช่วงล่างชุดใหญ่ไปนะฮะต้องเรียกว่าเกือบยกแพนั้นจบไปที่ แปดหมื่นเจ็ดพันกับห้าสิบ บาทเท่านั้นเองซึ่งต้องบอกว่าช่วงล่าง bmw นั้นยกแพไม่มีโช้คอัพอยู่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทพอมีโช้คอัพแล้วก็ส่วนควบของโช้คอัพพวกปลอกยางกันฝุ่นกระแทกนั้นมันจะจบอยู่ประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น บาทแต่ถ้าเกิดยกแพเต็มระบบคือต้องยกคานหลังเปลี่ยนยางเต้าคานหลังต่างๆเพิ่มมาด้วยนั้นจะต้องเก็บไว้ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะฮะอันนี้ให้ไว้เป็นไอเดีย เพราะว่าไม่ว่ารถท่านจะเป็นรุ่นไหนรุ่นเก่าแบบ อี สามสิบหก e สี่สิบหก หรือไล่ไปถึง เอฟ สามสิบ จนมาซีรีส์สามตัวเกือบล่าสุดคือ จี ยี่สิบ ช่วงล่างราคาไม่ได้แตกต่างกันมากนักแล้วก็ไม่ได้ลดราคาลงไปตามอายุรถของท่านคันนี้เบ็ดเสร็จซ่อมบำรุงนะฮะเครื่องเกียร์ช่วงล่างรีเซ็ตของเหลวใหม่ทั้งระบบนั้นจบไป หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท
นี่ข้างนี้เย็นนะข้างนี้ไม่เย็น ลมแปลกๆด้วยนะ อันนี้เย็นฉ่ำเลยนี่ไม่เย็น อันนี้ลมเบาๆแปลกๆสรุปแล้วชุดใหญ่ชุดเล็ก
อันนี้ชุดใหญ่ ตอนแรกก็กะว่าจะชุดเล็กก็แหละ แต่ว่าค่าคอมมันไม่ผ่าน ก็เลยต้องโดนชุดใหญ่ คราวนี้มันมีคอยล์เย็นรั่ว มาน้ำยาแอร์ขาด ก็เปลี่ยนคอยล์เย็นเปลี่ยน dryer ล้างระบบให้ไป วันนี้พอชาร์จน้ำยาเข้าไปแล้วปุ๊บ มันค่าคอมมันไม่ได้ฮะก็เลยต้องเปลี่ยนคอมด้วย
แล้วเห็นพี่บอกว่าไอ้ช่องไอ้ช่องตรงนี้มันเปื่อยหมดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ห้องลมนอกในเนี่ยมันจะเป็นขอบยาง มันจะเปื่อย พอเปื่อยปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นข้างนอกมันเข้า อันนี้ผมก็เลยปิดตายเลย
จริงรถเจนนี้พวก อี เก้าสิบ ก็เป็นเนาะ
มันจะเป็นแผ่นคล้ายๆข้างๆมันจะเป็นขอบขอบยางยางแล้วนี่พอเวลามันเก่าๆมันจะเหนียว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 แล้วมันก็จะหลุดหลุดมันก็เกิดช่องว่าง
อ่าแล้วก็กลิ่นเหม็นเหม็นเข้านี้พวกกลิ่นท่อไอเสียกลิ่นเครื่องเข้านี้แล้วเข้าห้องโดยสาร
ว่ากลิ่นจะเข้าใช่ก็จะเข้า ใช่ครับจะเข้าใช่ครับผม
นะฮะใครก็เอ๊ะทำไมรถฉันแอร์เหม็นจังถ้ารุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยมันต้องปิดช่วงนี้
อะไรเงี้ย ต้องปิดเลยครับผม
ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้แต่ตอนสมัย
ใช่ครับ
อี เก้าสิบ ที่คุยกับพี่คือว่าเราปิดไปเนี่ยถ้าเกิดเราไปเปิดอากาศหมุนในรถให้อากาศข้างนอกเข้ามามันจะดังวูวูวู
ครับ ครับ อ่าใช่
อี สี่สิบหก อาการเดียวกันไหมพี่
อ่า อี สี่ หก ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยเราสามารถถอดสลักได้
ดึงสลักมอเตอร์ออกไม่ให้ปุ่นอากาศหมุนวนเนี่ยมันทำงานได้
ใช่ใช่ แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ๆ อี เก้าสิบ เนี่ยเราไปดึงปลั๊กวกอ่าแฟบแอร์ไม่ได้ครับ เพราะระบบมันถึงกันหมด เราไปดึงตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ ตัวนั้นออกครับ
เพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวมือไปโดนไหมเดี๋ยวเสียงลมดังวูวูวูไหมก็จะจบง่ายกว่า
ครับผม ใช่ฮะ ครับผมฮะ ครับผม จบง่ายกว่าครับ
อันนี้คือตู้แอร์รั่วให้พี่
ใช่ครับผม อันนี้เคยเปลี่ยนมาแล้ว
แต่ยังรั่วอีก
รั่วครับผม รั่วตรงช่วงเนี้ย
มันรั่วง่ายจังวะ
อ่าตู้
รั่วแถวนี้เนาะ
อ่าฟอร์มูล่าเนี่ย อายุการใช้งานจะอยู่ได้ประมาณไม่เกินสองปี
ไม่ทนดิ
ไม่ทนครับผม มีเนียมบางตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วครับผม
อ่านี่ตัวนี้เปลี่ยนไปอีกหนึ่งแล้วก็คอมนี่
เปลี่ยนมาแล้ว คอมเพรสเซอร์ครับผมตัวนี้
คอมนี้พีคมากคือเจ้าของเก่าไม่รู้คนไหนทำไม่รู้แหละมันจะมีรูเรียกนะโบน้ำยาแอร์ที่มันเกินใช่ไหมพี่
อ่าใช่อ่าใช่ครับผม
แล้วไปอุดใช่ไหม
อันนี้ถูกเชื่อมอุดมา มันน่าจะรั่วแหละคงจะเชื่อมอุดมา
เขาอุดทำไมไม่รู้
รั่วแหละฮะ ตัวนี้รั่ว แล้วก็ไปอุด ตัวนี้มันเป็นคอมบิวมานะครับเนี่ย เป็นคอมบิวใช่เป็นคอมพ่นสีมาหมดแล้วฮะ
อ๋อนี่เป็นคอมบิวใช่ไหม
ปกติอันนี้จะเป็นสีออกสีทองทองหน่อย อันนี้ถูกพ่นสีมาหมดแล้ว
ปัญหาของคนที่อุดมาเนี่ยคืออะไรพี่ถ้าเกิดอุดมาแล้วเนี่ย
เวลาพัดลมไม่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่น้ำยาเกินอะไรปุ๊บเนี่ยไอตัวนี้จะ blow คล้ายๆเป็นจะมีแรงดันมี pressure พอเกินเกินแรงดันเกิน pressure มันปุ๊บเนี่ยไอตัวนี้จะ blow น้ำยาออก มันก็จะ safety พวกคอมพวกอะไรเงี้ยกันพัง
อ๋อถ้าเกิดอุดปุ๊บก็ของก็จะพังไวสิถ้างั้น
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอันเนี้ย pressure สูงหรือว่าระบบน้ำยาเกินมีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันตัวนี้มันก็จะไม่ blow ละคอมก็ทำงานจนน็อกไปเลย
แปลว่าแก้ปัญหาเก่าแล้วเราสร้างปัญหาใหม่ให้มันด้วยเฮ้ยไม่ใช่เราสิเราไม่ได้ทำเนาะ
ครับ
ก็ อี สี่สิบหก คันงามนะจัดการรื้อแอร์ทั้งระบบออกมาทำความสะอาด ตรงไหนที่เป็นขอบยางเปื่อยจัดการแก้ไขฟองน้ำจุดไหนที่ยุ่ยเป็นผุยผงแล้วก็จัดการเติมให้ใหม่ ที่สำคัญเนี่ยพี่เบนซ์แกรื้อคอนโซลหน้าออกมา แล้วพบว่าคานเหล็กใต้คอนโซลนั้นมีสนิมไม่สวยแล้วนะฮะก็จัดการเอาแปรงลวดขัดทำความสะอาดให้เบื้องต้นก่อนจะประกอบคอนโซลกลับเข้าไปเบ็ดเสร็จนะฮะเปลี่ยนคอมแอร์เปลี่ยนคอยล์เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยน dryer ไล่ระบบไล่น้ำยาทำความสะอาดแก้ไขปัญหาต่างๆของคันนี้ให้เรียบร้อยนั้นจบไปเพียง สามหมื่ มื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ต้องบอกว่าไม่แพงครับกับงานที่ทำไปทั้งหมด ตอนนี้รถออกมานั้นแอร์เย็นฉ่ำอาการคันจมูกจากเศษขนมากมายในระบบนั้นหายไปที่สำคัญคอนโซลตอนนี้แน่นเพี้ยขับแล้วเนี่ยไม่มีเสียงออดแอดออดแอดมากวนใจ
แล้วก็ข้อจำกัดหนึ่งนะฮะของรถคันนี้ก็คือว่าเดิมเนี่ย ไม่รู้ว่ามือไหนเป็นคนทำแต่ว่าระบบฮีตเตอร์เนี่ยวาล์วฮีตเตอร์มันรั่วเขาก็เลยอุดระบบฮีตเตอร์แล้วก็รื้อท่อฮีตเตอร์ทิ้งทั้งหมดนะฮะปัจจุบันคันนี้เนี่ยก็เลยไม่มีระบบฮีตเตอร์ระบบฮีตเตอร์เนี่ยก็คือว่าไม่ได้เพื่อทำความร้อนนะครับเอาไว้เพื่อผสมเอ่อความเย็นความร้อนเนี่ยเวลาเราปรับอุณหภูมิ ทีนี้เนี่ยพอระบบฮีตเตอร์มันไม่มีแล้วนะฮะก็ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าแอร์เย็นฉ่ำเพียงแต่ว่าถ้าเกิดหนาวมากๆเนี่ยเราไม่สามารถเร่งอุณหภูมิแอร์ขึ้นไปแบบยี่สิบกว่าเพื่อให้แอร์มันอุ่นขึ้นได้จะต้องอาศัยการปรับที่พัดลมแทน ซึ่งถามว่าจะแก้กลับเป็นระบบเดิมให้ทำงานเหมือนปกติได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงต้องไปหาชุดระบบฮีตเตอร์ยกมาใหม่เดินใหม่ทั้งระบบซึ่งถามว่าจำเป็นไหมอันนี้อยู่ที่คนครับแต่ว่า ถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนักเนี่ย ปัจจุบันนั้นก็แอร์เย็นใช้งานได้ดีก็น่าจะลงตัว
ทีนี้มาต่อในส่วนของภายในกัน รับรถมาวันแรกตรวจสอบภายในนะฮะเปิดมาก็เรียกว่าที่เท้าแขนตรงบานประตูนั้นสภาพไม่ค่อยดีเดี๋ยวต้องลองฟอกดูก่อน ส่วนตัวเบาะคนขับนั้นหายห่วงฮะสภาพนี้ไม่น่าจะรอด แต่ที่โหดสุดๆก็คือช่องวางของตรงที่เท้าแขนกลาง แตกหักเสียหายแล้วก็ที่เท้าแขนเองก็สภาพยับเยิน กลับมาที่ด้านหลังนั้นม่านแตกหักเสียหายไปทั้งหมด ตัวเบาะนั้นทรุดโทรมตามสภาพ แต่อย่างที่บอกครับเดี๋ยวลองฟอกดูก่อน ก็นำรถไปหาช่างก๊อต เอ ที Car Interior แถวย่านวัชรพลเหมือนเคย แน่นอนครับเบาะคนขับจัดการเย็บใหม่ทั้งตัว ส่วนเบาะคนนั่งด้านข้างนั้นก็ทำสีเอา เบาะหลังนี้ไม่ยุ่งเลยครับ มันจะมีริ้วรอยอะไรบ้าง แต่ผมว่าไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ไขมันเยอะ เดี๋ยวเราฟอกเอาทีหลังได้ ตัวพลาสติกพลาสติกใต้เบาะที่สีเพี้ยนสีเฟดไปนั้นก็จัดการพ่นเก็บไปให้เรียบร้อย ตรงคอนโซลกลางที่วางแก้วนั้นผมเบิกอะไหล่มาใส่ให้ หนังที่เท้าแขนที่เสียหายก็จัดการหุ้มใหม่ เก็บรอยตรงรอยแตกโดยเฉพาะตัวเนี้ยบานพับมันร้าว ก็ซ่อมแก้ไขบานพับ เก็บสีพลาสติกชุดนี้ใหม่ รวมไปถึงหาม่านปิดช่องวางของด้านหลังมาใส่คืนเหมือนเดิม คันนี้นั้นผ้าหลังคายังดูดีอยู่ฮะ ก็เลยปล่อยไป โดยรวมเนี่ยคันนี้ภายในทำไปไม่ได้เยอะ จะไปเน้นหนักที่ชุดกลางกับเย็บเบาะคนขับ แล้วก็เก็บงานพลาสติกกับงานหนังบ้าง เล็กน้อยจบไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท
ในส่วนของตัวฐานนะครับเราเริ่มจากนี้ก่อนเลยฮะตัวกระจกมองข้างเบื้องต้นเนี่ยท่านเจ้าของรถแจ้งมาเลยครับว่ากระจกมองข้างเนี่ยใช้งานไม่ได้ในมุมที่ เวลาเราสั่งพับหรือเราสั่งปรับกระจกเนี่ยมันปรับได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะซึ่งอาการนี้เนี่ยมันเป็นที่ตัวชุดเฟืองกระจกชุดมอเตอร์กระจกเนี่ยมันเสียซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าตัว eสี่สิบหก เนี่ยมันจะมีชุดกระจกมองข้างเนี่ยมีมอเตอร์สองแบบปลั๊กไฟจะต่างกันจะเป็นสายแพรกับปลั๊กเจ็ดเส้นอันนี้จะเป็นแบบเก่าซึ่งพยายามหามือสองมาลองเปลี่ยนนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่จบสักทีเขาพยายามจะไปหากระจกที่เป็นรุ่นใหม่กว่าและพยายามจะแปลงเข้าไปในระบบให้มันใช้งานได้เพื่อที่จะในอนาคตกระจกตัวนี้ที่เป็นปลั๊กแบบใหม่เนี่ยจะหาอะไรได้ง่ายกว่ากระจกอย่างเดียวนะครับกว่าจะหาได้สายแพรที่มันชุดดีที่มันใช้งานได้เป็นปกติทำการเสียบเข้าไปแปลงระบบปลั๊กไฟเดิมของตัวรถเบ็ดเสร็จเฉพาะกระจกเนี่ยสามสัปดาห์ฮะแล้วพูดถึงตัวสีเนี่ยตัวสีก็มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยแต่อันนี้เนี่ยผมคุยกับเจ้าของรถตั้งแต่ต้นเบื้องต้นแล้วเนี่ยคือจะเป็นคันที่เราพยายามจะเก็บแบบไม่ออกทะเลเอาแค่ขับแล้วมีความสุขและดูเรียบร้อยไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ก็เลยเก็บเฉพาะบางจุดฮะคือเสาตัวนี้เนี่ยเดิมมันจะมามันสีมันค่อนข้างจะไม่ไหวแล้วก็ให้ทางอู่สีเนี่ยพ่นเป็นสีดำด้านให้นะครับหนึ่ง สอง สามจุดส่วนขอบตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปให้ทางคาแคร์นั้นช่วยจัดการเก็บแล้วก็ลงน้ำยาดำให้ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวไปเก็บแล้วก็ลงน้ำยาดำจากนั้นเนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือว่าชิ้นนี้ฮะ คิ้วฝากระโปรงหลังเนี่ยมันจะมีมือเปิดอยู่ในตัวซึ่งพอมันเก่าเนี่ยเวลาเราดึงเปิดเนี่ยมันกรอบกรอบเสร็จนี่ คิ้วนี้แตกก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ทำสีตอนนี้ก็เรียบร้อยดี กระจกบานหน้าเนี่ยแกบอกว่าวิ่งแล้วมันมีเสียงลมเข้าบานหลังเนี่ยผมเช็คแล้วมันมีรอยเหมือนคราบน้ำเราเอากระจกบานหน้าเนี่ยไปยกออกแล้วก็ยิงซิลิโคนใหม่ก็เลยจัดการทำทั้งบานหน้าและบานหลังไปด้วยกันทีนี้กระจกบานหน้าเนี่ยเจ้าของเก่านะไม่รู้คนไหนแหละใส่กระจกมาเนี่ยไม่ตรงรุ่นตัวช่องเซ็นเซอร์มันจะไม่ตรงผมก็เลยให้ช่างที่ยกกระจกเนี่ยช่วยขยับตัวก้านกระจกมองหลังให้มันพอดีไปด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้แน่นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากระจกไม่ตรงรุ่นกับเซ็นเซอร์แล้วก็ตัวอะไหล่ในรถยนต์ พอเรายกกระจกมาติดซิลิโคนใหม่เนี่ย <laughs> ช่างบอกว่าตัวก้านปัดน้ำฝนนะครับตรงดุมเนี่ยมันไม่มีปลอกบูทเหล็กมาทั้งสองอันเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเดิมเนี่ยเขาเคยปัดน้ำฝนหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่มีฮะเราก็จัดการหาใส่ให้เรียบร้อย
เบ็ดเสร็จรวมของงานในส่วนตัวถังทั้งหมดนะฮะไล่เก็บมาเนี่ยจบที่ สี่หมื่นแปดพันห้าสิบ บาทถือว่ารับได้ครับเพราะเรารวมทั้งโช้คอัพฝากระโปรงแผงจิ้งหรีดใบปัดน้ำฝนรางกระจกหลังซ้ายที่เราแก้ไขเปิดปิดไม่ได้ไปด้วยที่นำมารวมในหมวดของตัวถัง รถอายุประมาณขนาดนี้นะฮะฟิล์มเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาเมื่อไหร่แต่แน่นอนฮะมันหมดสภาพไปแล้วฟิล์มรถยนต์นะครับในมุมของผมนะประมาณ ห้าถึงหก ปีเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพมันอาจจะกรอง ยู วี ได้น้อยลงกรองความร้อนได้น้อยลงแม้หน้าตาภายนอกจะดูปกติดีก็ตามคันนี้ก็ลอกฟิล์มเก่าติดฟิล์มใหม่ฮะใช้บริการคุณนก Sound Station เลือกใช้เป็น สาม เอ็ม Ceramic รอบคัน หกสิบ บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของจอ Android นั้นเดิมเนี่ยมันมีติดรถมาอยู่แล้วแต่เจ้าของเขาแจ้งครับว่ามันแหลกๆแล้วมันใช้แล้วมันไม่ค่อยถูกจริตไม่ถูกโฉลกยังไงชอบกล ก็จัดการเปลี่ยนตัวใหม่โดยผมเลือกใช้ตัวท็อปที่สุดของรุ่นเป็นตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก หน้าจอ สอง เค เป็นระบบ ดี เอส พี ซึ่งผมว่าติดตั้งไปแล้วทดสอบเสียงเนี่ยเสียงเพราะกว่าเดิมนะตั้งแต่ยังเป็นลำโพงเก่าแต่พอทดสอบไปทดสอบมาเอ้าเจอว่าลำโพงเดิมติดรถยนต์นั้นแตกแล้วครับเสียงบุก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  ท่านเจ้าของรถก็เลยตัดสินใจอัพลำโพงโดยเลือกใช้ลำโพง เจ บี แอล ที่เป็นขนาด ห้า นิ้วเบ้าเดิมตรงกับตัวรถยนต์พวก Audison หรือว่า Hertz ที่ผมใช้ประจำนั้นจะไม่มีไซส์นี้ลำโพงชุดนี้นั้นเบาๆที่ หกพันห้าร้อย บาท
เซ็นทรัลเวิลด์
เท่านั้นยังไม่พอตัวจอ Android เนี่ยยังรองรับระบบกล้อง สามหกศูนย์ ด้วยอนาคตเกิดอยากใส่กล้อง สามหกศูนย์ ให้รถดูทันสมัยมากขึ้นเอากล้องมาใส่ได้เลยเรื่องเงียบเสร็จแล้วก็ปิดจบด้วยการเติมกล้องถอยไปด้วยเราจะได้กล้องถอยงามๆเพียงแต่ด้วยข้อจำกัดของรถยนต์ในเจนนี้นั้นจอ Android ไม่รองรับเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยเบ็ดเสร็จคันนี้เปลี่ยนจอ Android เปลี่ยนกล้องถอยเปลี่ยนฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic นั้นจบไปทั้งสิ้น สี่หมื่นสี่พัน กับ สี่ร้อย บาทอ้อบอกก่อนนะฮะว่ากล้องถอยราคา สามพันห้าร้อย บาทนี้เป็นราคาที่ติดตั้งพร้อมจอ Android เพื่อนๆถ้าเกิดมีจอ Android อยู่แล้วอยากจะใส่แค่กล้องถอยตามรอยไปทำนั้นราคากล้องถอยจะไม่ใช่ราคานี้เพราะว่าจะมีค่าแรงในการหรือเพิ่มเติมเข้ามาก
กระเป๋าเดินทางเนี่ยทั้งหมดขึ้นไปด้วยนั่งไปจนถึงสนามบินเพื่อไปเช็คอินดังนั้นเพื่อนๆวางแผนดีๆครับว่าเพื่อนๆกลับไฟล์ไหนผมเอามาขัดทดสอบนะครับต้องบอกว่ารถทุกคันที่เรามาปั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านเจ้าของรถให้เวลาเนี่ยผมจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยผมมักจะหมั่นขับทดสอบตรวจสอบดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมสุดท้ายมาเจอว่าท่อ power รั่วนะฮะซึ่งตอนที่เรายกเครื่องออกมาทำตอนแรกเนี่ยท่อ power ไม่รั่วทุกอย่างทำงานปกติก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแต่แต่ก็ตามนะครับว่าการยกเครื่องออกมาวางใหม่เนี่ยอะไรที่มันเคยใช้กันได้ดีไม่เสียเนี่ยสุดท้ายมันอาจจะเสียขึ้นมาก็ได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างที่ดีนะครับเพื่อนๆได้ดูว่ารถแต่ละคันนั้นคลิปออกมาเนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบนาทีแต่ทำจริงๆแล้วเนี่ยสามเดือนสี่เดือนบางครั้งต้องไปกลับอู่เนี่ยกลับไปแก้ไข สองถึงสาม รอบซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ความผิดของอู่ใดๆทั้งสิ้นมันเป็นที่อายุของตัวรถและคันนี้ก็โชคดีฮะมันรั่วที่สาย power ก็ถอดไปย้ำใหม่แก้ไขที่หัวสายเอาจบไปเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่บอกเลยครับพี่อาร์ตวิ่งไปวิ่งกลับค่าแท็กซี่อิ่มเลย
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วฮะถึงเวลานำไปทำ car detailing ก็ยังคงใช้บริการที่ Be Clean กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดนะฮะจัดการล้างห้องเครื่องให้สะอาดหมดจดเพราะเราผ่านมือมาหลายช่างจากนั้นก็ขัดสีขัดไฟหน้าฟอกเบาะซักพรมตามปกติฮะแล้วก็อย่าลืมฟอกฝาท้ายเพื่อป้องกันกลิ่นอับจากฝาท้ายนั้นตีเข้าไปในรถยนต์เป็นจุดที่สร้างความรำคาญให้หลายคนโดยไม่รู้ตัว
จุดต่อมานะฮะที่เราไม่ได้ทำนานแล้วนะครับคราวนี้เรากลับมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือการเก็บภายในแบบที่เราเก็บลายไม้ด้วยนะครับจะมีการขัดลายไม้ซึ่งเดิมเนี่ยมันจะมีร่องรอยนะฮะผ่าน ร้อนผ่านหนาวเนี่ย มันจะค่อนข้างทรุดโทรมไปบ้างมีขนแมวบ้างไม่มีบ้างนะฮะแล้วก็มันไม่ค่อยเงาฉ่ำเหมือนเดิมก็เดี๋ยวก็จะจัดการขัดปั่นชุบชีวิตขึ้นมาให้ใหม่ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นคงยังไม่ลงลึกนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปแต่ถ้าเกิดใครอยากดูคอมเมนต์บอกได้ครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ดูกับการฟื้นฟูลายไม้ในรถยนต์
นอกจากลายไม้ที่ทรุดโทรมแล้วตัวกระจกฮะมีคราบน้ำเกาะอยู่ทุกบานเลยซึ่งกระจกเนี่ยเราไม่ได้ขัดโชว์มานานแล้วนะฮะคันนี้ก็จัดการลบลายน้ำทั้งคันออกมาใสๆสวยๆไปในราคาแค่ สองพัน บาทเบ็ดเสร็จในส่วนของ car detailing นะฮะฟอกโคมฟอกฝาท้ายห้องเครื่องขัดลายไม้ขัดสีขัดไฟหน้าขัดคราบน้ำที่กระจกเก็บงานภายนอกภายในทำความสะอาดให้เรียบร้อยพร้อมส่งให้ท่าน เอฟ ซี นั้นจบไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็หลังจากปลุกปั้มฟื้นชีวิตคืนความสดใสให้กับเจ้า eสี่สิบหก ไฟยกคันนี้ไปร่วม สี่ เดือนเต็มๆทั้งหมดทั้งมวลที่ทำไปนั้นจบไปทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่น กับ สองร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองเกินราคาตัวรถไปเยอะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์กับผลงานที่ได้ออกมา
โอ้โหรถตอนนี้คันละแสนกว่าบาททำไมซ่อมมาเนี่ยมันทะลุทะลวงขนาดนี้ต้องบอกนะฮะอันนี้เรียกว่ายั้งมือแล้วรถสไตล์รถในฝันรถเติมเต็มความฝันแบบนี้เนี่ยหรือว่าเรียกว่ารถที่มีอายุประมาณนี้แล้วกันผมเนี่ยจะแบ่งการซ่อมเป็นสาม step step แรกเนี่ยคือเรียกว่าเป็นรถที่รู้สึกว่าเฮ้ยราคาไม่ได้แพงเอามาซ่อมเนี่ยให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อะไรเสียก็ซ่อมเรียกว่าสามารถขับไปได้ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ไม่กินข้าวลิงอันนี้เรียกว่า step ที่หนึ่งแต่อย่างคันนี้นะครับผมเรียกว่า step ที่สองเป็นรถที่เติมเต็มความฝันจะเอามาขับในชีวิตประจำวันได้แต่เก็บรายละเอียดต่างๆภายนอกภายนอกเนี่ยเก็บให้มันสวยงามมีเสน่ห์น่าใช้ภายในเก็บให้เนี้ยบเพราะว่าเรานั่งอยู่ข้างในเนี่ยเราเห็นรายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเราเติม entertainment ทำให้การใช้งานนั้นคล่องตัวมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเราถึงจบไปประมาณนี้นะครับส่วน step ที่สามนั้นจะเป็นรถเรียกว่ารถเพื่อการสะสมนะฮะอาจจะไม่ใช่รุ่นนี้นะฮะอาจจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้แต่ว่าใครต้องการทำเพื่อสะสมนั้นจะทำรายละเอียดเยอะกว่านี้ มากๆสีเนี่ยแล้วก็ต้องเก็บให้หนักกว่านี้อันนี้คือเรียกว่าเก็บบางจุดจุดที่มันมีริ้วรอยบ้างก็เก็บบางรอยที่มันไม่เด่นชัดมากนักเราก็ขัดกบรอยไปแต่ถ้าเกิดเดินไปมองใกล้ๆเนี่ยเรายังเห็นรอยอยู่รถสะสมนั้นต้องเก็บให้เนี้ยบทุกอนูสีนั้นจะต้องเนี้ยบกว่านี้ภายในเป๊ะทุกจุดจุดไหนเสียเบิกจุดไหนไม่ดีเบิกดังนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดจะเล่นรถอายุประมาณนี้หรือว่ารถเรียกว่ารถในฝันแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูครับว่าท่านจะทำเป็น step ไหนถ้าเกิดท่านคิดเป็น step ที่หนึ่งท่านก็ดูแค่การซ่อมบำรุงส่วนอื่นๆที่เป็นความสวยงามเป็น entertainment นั้นท่านก็ตัดออกไปท่านจะพอประเมินค่าใช้จ่ายได้แล้วครับว่าถ้าท่านต้องการเล่นเจ้า eสี่สิบหก นั้นจะต้องเตรียมเงินประมาณเท่าไหร่ และนี่นะครับคือทั้งหมดนะฮะของเจ้า BMW Series สาม eสี่สิบหก รถในฝันของหลายๆคนนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมส่วนคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาปั้นกันติดตามกันไว้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี บาย